รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำนะครับทุกๆสัปดาห์เลยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผม สีผม แฟชั่นทรงผม เรามีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมต้องดูให้ดีเลย บางคนนะครับผมเสียแล้วนะครับ ก็ต้องแบบตัดทิ้ง แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันมีนวัตกรรมที่เราไม่ต้องสามารถตัดผมทิ้ง แต่ทำให้มันกลับมาฟื้นฟูได้จะเป็นอย่างไร ต้องติดตามชมครับ รวมไปถึงสาวๆบางคนนะครับที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองในการตัดผม วันนี้นะครับเราไปดูซิว่า feeling ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากผมยาวมากๆ แล้วมาตัดมาทำสีผมเป็นอย่างไร และยังมีซุปตาสาวสวยนะครับขี้เล่นทะเลนทำผมให้เข้ากับ character ของตัวเขาเองนั้น จะเหมาะแค่ไหนนั้นห้ามพลาดเลยทีเดียว แต่ตอนนี้นะครับพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
กลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่แห่งเกตเกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ สัปดาห์นี้จะมีความรู้อะไรมาแนะนำกันบ้างครับ
สิ่งที่เราจะพูดเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าเหมือนซ้ำไปซ้ำมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือความจริงที่เราจำเป็นที่จะต้องพูดให้ท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
มีความเข้าใจ
อืม
ก็คือปัญหาของเส้นผม
ครับ
เส้นผมบางท่านเนี่ยนะคะ ไว้ผมยาวส่วนมาก
ครับ
แล้วก็จะรวบผม
ครับ
แล้วก็เวลาหวีผมก็จะใช้หวีหวีผมก็จะขาด เพราะฉะนั้นปัญหาก็จะมีใช้แชมพูแล้วผมรีบแบน
ครับ
นะคะ เอ่อ ขยันไปทำเคมีจนผมเนี่ยเสียแห้งกรอบ
อื ม ครับ
หรือจะไม่ทำเคมีก็ตาม แต่ก็ รวบผมแต่ไม่ได้ดูว่าเวลาหวีควรจะหวีผมอย่างไร
ครับ
ก็ขมวดผมกันเข้าไว้ทิ้งไว้จนกระทั่งขาดแล้วก็รวมกันอยู่ที่เรารวบไว้
ครับ
พอเราปล่อยขึ้นมาปุ๊บ หวีก็ตกใจว่าผมเนี่ยร่วงเยอะจริงๆแล้วผมเนี่ยขาดมารวมกันอยู่
ครับ แล้วเรามีวิธีแก้ไขหรือว่ารักษายังไงครับ
เราก็ควรจะแปรงผมบ่อยๆนะคะ ให้ผมเนี่ยได้รีแลกซ์แล้วก็ใช้แชมพูที่ถูกกับเส้นผมของเรา เพราะฉะนั้นในการที่จะแปรงผมหรือจะหวีผมเนี่ยสำคัญ แต่ส่วนมากคนที่ไว้ผมยาวอาจารย์เห็นนะคะ จะใช้หวีหวี
ครับ
หวีเสยกันไปแล้วข้างหน้าก็จะขาด แล้วผมก็จะขาดร่วงทำให้ผมได้ไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแปรงผมเรื่องของการใช้แชมพูเป็นสิ่งสำคัญ
อ๋อ ครับ ครับ
หลายท่านมากมายเลยค่ะ ที่ไม่เห็นความสำคัญของแชมพู คิดว่าเป็นแชมพูก็ใช้ได้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้กัน
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาในการผมร่วงผมขาด
ครับ
หรืออายุมากๆแล้วก็จะเป็น ศีรษะล้านได้คือผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงที่ศีรษะล้านเนี่ยผมร่วงเนี่ยก็จะมีแต่น้อย
ครับ ครับ
ค่ะ ตรงนั้นนะคะ
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้กับเส้นผม เราต้องเลือกไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมนวด
ต้องเลือก ทุกอย่างค่ะ
นะครับแปรงก็ดีสไตลิ่ง
ทุกอย่าง
หรือว่าเคมีต่างๆที่มาใส่ในตัวเรา
ถูกต้องค่ะ
ทุกอย่างมีความสำคัญหมด
มีความสำคัญหมดเลยนะคะ ในวันนี้เราก็จะมีนางแบบนะคะ ของอาจารย์หน่อยนะคะ ก็จะเป็นผมยาวที่ไว้ยาวมาตลอดเลย ไม่ไม่เคยเปลี่ยนทรงแต่ก็ต้องการผมยาว
ครับ ครับ
แต่ต้องการเปลี่ยนทรงไปพบกันเลยค่ะ
งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงาม
แบบนี้เขาเรียกว่าพูดลับหลังนะคะ เพราะว่าเจอแบบนี้บ่อยมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบัวตอนนี้หน่อยก็อยู่กับผู้ชมทางบ้านนะคะ น้องบัวที่สมัครเข้ามานะคะ มีปัญหามากมายกับ เส้นผมทรงผมแล้วก็สีผมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออะไรบ้างเอ่ย
คือปีใหม่แล้วนะคะก็อยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองมากค่ะปกติเป็นคนที่แบบไว้ผมยาวมาตลอดเลยอะค่ะก็อยากจะ
ไว้ผมยาวมาตลอด
คืออยากจะลองเปลี่ยนผมตัวเองดูบ้างอะค่ะว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดเราทำสีผมหรือว่าลองตัดผมทรงอื่นดูบ้างจะเป็นยังไงบ้าง
อยากเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อยากเปลี่ยนนี่ไม่มีคอนเซปต์ใช่ไหม
มีคอนเซปต์ค่ะ
อยากเปลี่ยนแต่มีคอนเซปต์หมายถึงว่ายังไงจะเก็บผมยาวไว้โอ
ยังแบบ แต่ยังใช่ค่ะยังแบบรักผู้หญิงผมยาวอยู่อะค่ะเป็นคนชอบผู้หญิงผมยาวรู้สึกว่ามีเสน่ห์ดีค่ะก็เลยแบบ
้ อ๋อ
ยังชอบผมยาวอยู่อะค่ะ
ก็เป็นผมยาวนะคะ แล้วก็ทำให้มันดูเก๋แล้วดูเปรี้ยวกว่านี้
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าเอ่อตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ค่ะคณะสถาปัตย์ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็ จะจบแล้วประมาณนั้นก็จะทำงานก็ให้ดูเป็นสาวๆนิดนึง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ดีไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นอย่างนี้ดีไหมคะทำเป็นแนว layer แต่ความยาวเท่าเดิมแล้วสีสันแบบเก๋ๆสดใส
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จัดเต็มเรื่องสี
แต่เต็มเรื่องสีเลยค่ะ
แต่ขอเก็บความยาวไว้เป็นอะไรที่แบบคุณสาวๆแบบรักผมยาวค่ะ
ขอเก็บความยาวไว้นิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสระผมกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะทำการตัดตอนผมแห้ง
ค่ะ
ดูหน้าตาแบบว่าวิตกมากกลัวอะไรเอ่ย
กลัวนิดนึงค่ะ
กลัวนิดนึงกลัวจะตัดสั้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะแบ่งผมนะคะเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะยาวมาก
ค่ะ
สถาบันความงาม
ตื่นเต้นมากตัดแล้วนะคะ โอ้ ไม่มีหักหลังแน่นอนแต่เห็นชัดๆเลยว่ามันสั้นแล้ว เรียบร้อยแล้วด้านหน้านะคะค่ะก็จะสไลด์นิดนึงนะคะให้ผมดูมีวอลลุ่มนะคะเวลาที่เราสระผมนะคะเราก็สามารถสระแล้วก็เป่าๆได้เลยไม่จำเป็นต้องไปดรายทุกครั้งนะคะ ตอนนี้มันจะโอเคมากเห็นไหมคะแต่มันยังไม่เสร็จนะมันต้องมีสีสันแล้วสีสันอันนี้ต้องแบบว่าออกค่อนข้างจะแรง
ค่ะ ค่ะ
แต่แบบว่าสีไม่ร้อนสีโทนเย็นก่อนอื่นนะคะจะทำไฮไลท์นะคะด้วยการ clear hair color นะคะด้วย Compacta Blue นะคะเพราะ
ค่ะ
ผมเนี่ยจะแตกต่างกับช่วงตรงปลายที่มีสีโทนร้อนเอาไว้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ช่วงบนก็จะเป็นโทนเย็นนะคะให้มันดูแบบว่าแตกต่างกันมีมิติสีที่แบบว่าล้ำลึกนิดนึงนะคะ
ไม้สวยดังใจ ได้ดังปอง เกตเอ๋ยเกต
น้องบัวสังเกตไหมว่ามัน เหมือนสาวพังเลยอะแล้วผมแค่เป่าๆเนี่ยมันมัน layer สวยงามมากนะ การทำสีผมนะคะไม่ใช่แบบทำสีเดียวแล้วมันออกเป็นสีเลยนะคะมันจะมีโทนมีประกายของมิติแห่งสีนะคะฉะนั้นพี่จะผสมเป็นหลายๆสีเข้าด้วยกันแล้วก็ใช้เป็น Green Light Luxury นะคะสองสีด้วยกันนะคะผสมลงไปนะคะจากนั้นนะคะจะใช้ Balsamico นะคะชีสออนโยที่มี milk protein แล้วก็วิตามิน เอ อี นะคะผสมกับ Luxury นี้นะคะ ทำสีเสร็จแล้วอ่ะหวีเองเลยมันไม่ติดกันแล้วอ่ะอันนี้ต้องหวีเอง
ได้เลยค่ะ อืม
รู้สึกดีไหมคะ
ลื่นขึ้นมากเลยค่ะถึงแม้ว่าทำสีผมก็ยังไม่เสียเลยค่ะ
ค่ะตอนเปียกนะคะให้ใช้หวีได้แต่ตอนแห้งต้องใช้แปรงนะไม่ใช่แค่นี้ใส่อาหารผมด้วย
ค่ะ
ใส่ให้เสร็จเลย อ่ะหวีใหม่
อาหารผมนี้ช่วยให้
ให้โครงสร้างผมแข็งแรงค่ะ มันเป็นเคราตินโปรตีนนะคะ
ค่ะ
หวีเลยค่ะ จากนั้นนะคะวันนี้จะ dry ผมให้ดูเป็นลอนมี volume ดูเปลี่ยนจากเดิมซึ่งเป็นผมรีบแบนนะคะก็ใช้เป็น Elastic Curl ค่ะ ใส่ทั่วเส้นผมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จ๋าไดให้นะคะ
เกตเกล้า
สะบัดเลยค่ะ โอ้เห็นอะไร
เห็นผมมี volume มากขึ้นเยอะเลยค่ะ จากตอนที่มาตอนแรกค่ะ
อืมตอนแรกมันเป็นยังไงคะ
ตอนแรกนี่ลีบแบนมากเลยค่ะ พอทำสีปุ๊บก็เริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม รู้สึกรู้สึกมั่นใจแล้ว หลังจากนั้นนะคะต้องใส่ linseed oil นิดนึงในช่วงปลายผมค่ะให้มันดูแข็งแรงนะคะ แบบนี้แล้วก็สะบัดสะบัดได้เลยนะคะตอนนี้คุณสาวๆที่มีผมยาวไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องกังวลแล้วเหมือนน้องโบตอนแรกก็ตกใจมากเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมตัดสั้นแต่จริงๆแล้วสั้นไหมคะ
ค่ะ ไม่สั้นเลยค่ะยังความยาวเท่าเดิมเลย
ไม่สั้นเลย ค่ะแล้วก็สวยด้วยเป็นของฝากสำหรับคุณสาวๆที่หวงผมค่ะ
แล้วจะต้อง ประทับใจ ในเกตเกล้า เกตเกล้า
สำหรับวันนี้นะคะที่ได้มาทำสีผมและตัดผมกับอาจารย์หน่อยนะคะ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เนื่องจากว่าผมสีใหม่ที่ได้ทำสีผมนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะ รวมถึงการ layer ผมสำหรับสาวๆผมยาวที่ไม่ต้องการที่จะตัดผมสั้นนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณอาจารย์หน่อยมากเลยค่ะ
สถาบันความงามนามเกตเกล้า
ความรู้คู่แฟชั่น
นามเกตเกล้า นามของเจ้างาม
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
ต้องบอกว่าวันนั้นนะครับตอนที่น้องบัวตัดเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์
อ๋อค่ะ
แล้วจะเห็นว่าน่าจะวิตกมากเพราะผมเธอยาว
ค่ะ
นะครับแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยของอาจารย์หน่อยที่ทำให้ปุ๊บจะเห็นเลยว่า รอยยิ้มและความสุขตามมาแล้วแบบอุ้ย วันนี้ถ้าไม่มีอาจารย์หน่อยก็ไม่กล้าเปลี่ยนตัวเองอยู่ดี
ค่ะ
นะครับแต่พอเห็นปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือชื่นใจ
ชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าได้ทำสีไปด้วย
ครับ ครับ
ได้ทำสีเป็นแปซิฟิกไปก็สวย
สวยงามครับ
จะเห็นว่าเป็นสองสีนะคะตรงนั้นก็ดูเก๋ไปอีกแบบนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม เปลี่ยนทรงผมแล้ว เปลี่ยนสีผมแล้วก็ต้องสวยขึ้น
ครับ
ค่ะ ตรงนั้นนะคะ ไปพบกับอาจารย์หนูดีกว่า ก็จะเป็นผมเนี่ยปกติจะไว้ยาวปะบ่า
ครับ
ก็มาตัดออกไปแล้วในลักษณะเป็นผมบ๊อบ
ครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
เรื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า งามได้เท่า ผ่องพันดัง จันทร์ฉาย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หนู
สวัสดีค่ะซาร่า
คิดถึงจังเล
คิดถึงเหมือนกันเนี่ย
ยไม่ได้เจอ
หายไปไหนมา
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่แถวนี้พอดีว่าย้ายบ้านด้วยแล้วก็ทำงานหนักมากเลยช่วงนี้แต่คิดถึงอาจารย์ตลอดเวลาเลยจริงๆนะคะ
ขอตี ขอบคุณมากที่คิดถึงกัน แล้วก็วันนี้ได้มาเจอกัน
ค่ะ
วันนี้ยังไงดีกับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยหนูก็ตัดผมมาได้สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็รู้สึกแบบเบื่อกับมันเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ทำผมอยู่แล้วแล้วพอมันมีผมตรงเราก็ไม่ได้เซ็ตมันก็จะอยู่แบบแข็งๆทื่อๆแบบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวต้องอธิบายนิดหนึ่งว่าที่ที่ที่ทำเนี่ยคือทำเองไม่เป็น
ทำเองไม่เป็นนั่นเองค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่เวลาถ่ายรายการนี่จะมีช่างทำให้
ถูกต้อง
จะไปร้องเพลงก็มีช่างทำให้ แต่สิ่งสำคัญเลยคือเวลาอยู่บ้านสิ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
ผมไม่เป็นทรง
ถูกต้อง
อ่ะ ขอดูผมนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ว่าไปเกเรอะไรมาบ้างยังไงเนี่ย โอ้โห ซาร่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากจะตีอีกสักสิบครั้งเลยนะคะ
ค่ะอาจารย์ ยอมค่ะ
มันแห้งมากอะค่ะอ่ะ
ช่วยหนูด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะแก้ไขกันเนาะ ไป
ได้เลยค่ะ
ไปสระผมก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูผมกันอีกทีซิว่าผมเป็นยังไงนะคะไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ โหสวยมากเลยค่ะ
อ่า แหมยังไม่ทันจะเริ่มทำแล้วสวยแล้วแค่สระนะ อ่า เราก็สระผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยแชมพูล้างสาร
ค่ะ
ก็เลยจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า
ค่ะ
ผมเราเนี่ย สูญเสียน้ำ ความชุ่มชื้นมากๆนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทรงกันเพื่อให้ซาร่าเนี่ยดูสดใสขึ้น ดูน่ารัก ทรงผมที่จะออกแบบให้ ให้เราดูน่ารักแล้วก็ไม่เป็นภาระ
โอเค
เอาละค่ะ เราก็ตัดผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ
ดีมากเลยรู้สึกเบาขึ้นมากเลย
เบาเลย สิ่งสำคัญเลยคือเสียเสียออกไปค่อนข้างจะเยอะมาก เอาละนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการปรับโครงสร้างของเส้นผมพร้อมกับการเติมสีผมให้นิดหน่อยด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับผมของซาร่านี่เรียกได้เลยว่าเป็นผมที่เคมีซ้ำซ้อนนะคะ แล้วก็ซุกซนด้วยนะคะ ผ่านการทำเคมีมามากกว่าหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะดัดผมด้วยการทำสปาเพิร์มนะคะ เป็นซีรีส์ใหม่ที่เราเลือกให้ก็คือเป็น Updo Series นะคะ เพื่อจะทรีทเมนต์ผมของซาร่าพร้อมกับการดัดไปในตัวนะคะ การดัดแล้วก็ทรีทเมนต์ในวันนี้เราก็จะเติมหยดทิพย์ไปในสปาครีมนี้ค่ะ ซาร่าหลังจากที่เราปรับโครงสร้างของเส้นผมเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกผมจะมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ พร้อมกับสีผมที่สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มม้วนกัน แต่เราจะม้วนกันเป็นที่หลอดใหญ่ เพราะเราต้องการให้ผมเนี่ยพองดูเป็นธรรมชาตินะคะ
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า งามสง่า ในสยาม
เราก็ล้างผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทราบเลยว่าซาร่าจะต้องตื่นเต้นมาก เพราะเป็นการดัดผมครั้งแรก หลังจากนั้นแล้วซาร่าก็ใส่อาหารผมค่ะ ทุกครั้งหลังสระแค่นี้นะคะ ใส่ให้ทั่ว หลังจากนั้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าลอนเราจะคลายนะ ใส่อาหารผมแล้วหวีค่ะ เป็นการบำรุงผม หวีให้ทั่วเลย หลังจากนั้นแล้วค่ะ จะใส่อัพดูค่ะ อัพดูเป็น elastic curl ลอนมันจะเป็น elastic เด้งๆ แค่นี้ค่ะซาร่า เป็นสปริงเลย ใส่มาที่ผม ขยำ หลังจากนั้นแล้วถ้าเราจะให้แห้งเร็วใช่ไหมคะ ก็จะใช้เป็นตัว diffuser สอง แค่นี้ จนกว่าจะแห้งแล้วก็เป็นทรงเลย
โอ้ ง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วจะต้อง ประทับใจ
เราก็ส่องกว่าจนกว่าจะแห้งนะคะ หลังจากนั้นจะใช้มือขยำกำกำซาร่ากำกำให้หน่อยสิคะ จัดทรงเอง
โอเค
รู้สึกว่า มันง่ายไหม
โอ้ง่ายมาก
เดี๋ยวยังไม่เสร็จตรงนั้น
ค่ะ
ผมแห้งสามารถใส่ได้ อ่ะ ใส่ทุกวัน พรุ่งนี้ก็ไม่สระก็ใส่นะ ถูที่มือก่อนค่ะ แล้วก็ขยำ ง่ายไหมคะ อันนี้ก็จะไม่เป็นภาระละ
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า
ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มา Make Over ทำทรงผมใหม่กับอาจารย์หนูนะคะซึ่งลุคนี้บอกได้เลยว่าชอบมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากๆเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานเกตเกล้าทุกคนค่ะ
หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า
น้องซาร่า เอ เอฟ สาม นะครับ เหมาะกับบุคลิกของเธอเลยแก่นเปรี้ยวเซียวซนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมดูเหมือนกับมี volume ขึ้นเมื่อทำสปาเพิ่ม
ทำสปาเพิ่ม
คือผมเรียบๆเนี่ยก็จะดูแบบพูดง่ายๆบ้านๆแต่พอทำมาปุ๊บ
ค่ะ
คือกลายเป็นซุปตา เป็นดารา
ค่ะ แล้วก็ใส่สีลงไปในนั้นเป็น
ครับ
two in one ในการที่ดัดนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นสีดูธรรมชาติ
ครับ
ก็ดูสวย
สวยงามครับ
ตรงนั้นค่ะ
ครับ อาจารย์ครับ แล้วถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมเนี่ย อยากจะแบบเข้ามาปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพทางด้านการตัดผม
ค่ะ
นะครับ หรือว่าจะมาเป็นแบบผมก็ดีเนี่ย
ค่ะ
ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ที่โรงเรียนของเรานะคะ พหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง นะคะ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เก้าเจ็ดสี่เก้า ถึงห้าสอง ค่ะ
ครับ และที่บริษัทครับ
บริษัทนะคะ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด ถึงแปด และ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกสี่หกสาม ถึงห้า ค่ะ ตรงนั้น
ก็เรียกได้ว่าสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ ประกอบไปด้วยอาคารด้านในเป็นอาคารเรียน ดูแลโดยอาจารย์หน่อยนะครับ แล้วก็ทีมครูอาจารย์ ส่วนตรงข้ามก็อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับ มี technician แล้วก็อาจารย์ใหญ่คอยดูแล ตึกด้านหน้าสุดครับ อาจารย์หนู แล้วก็ทีมงานมืออาชีพนะครับ เบอร์ตึกหน้าครับ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า และ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกเรื่องราว โทรเข้ามาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะดูรายการย้อนหลังนะครับ ไปที่เว็บไซต์ของเราเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม นะครับ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามข้อมูลที่ Facebook ครับ หยิบมือถือของคุณนะครับ เดี๋ยวนี้เลย search คำว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้านะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทย กดคลิกไลค์เป็นเพื่อนกันแค่นี้เอง แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องพบกันใหม่โอกาสหน้า ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า งาม